นั่งอยู่ทุกวันจนลืมไปเลยนะคะ ว่าเบาะเคยสีแดงสดสะอาดขนาดนี้ วันนี้ก็มาทำให้ดูนะคะ ว่าจะทำความสะอาดคราบไคลออกจากเบาะรถก็สามารถใช้เคมีภัณฑ์จากโคชเคมีโพสตาได้ แล้วก็ dilute ในอัตราส่วนหนึ่งต่อห้านะ เพื่อที่จะขจัดคราบสกปรกออกได้ดีนะคะ ก็ dilute ตาม ratio ที่ทางผู้ผลิตแนะนำมา หลังจากนั้นก็ใช้แปรงขนม้านะคะ ในการทำความสะอาดตัวเบาะ เนื่องจากแปรงขนม้าเนี่ยจะมีลักษณะขนที่อ่อนนุ่มนะคะ ก็จะไม่ทำลายตัวเบาะของเรานะ รวมไปถึงตัวน้ำยาเองก็ดีไซน์มาเฉพาะเลยนะคะ อันนี้ทำ test section ในส่วนเล็กๆให้ดูนะคะ ว่าเล็กๆแค่นี้เช็ดออกมาผ้าดำแบบนี้เลยนะ ดูสิที่เรานั่งอยู่ทุกวันนะ เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดเบาะนอกจากจะช่วยถนอมตัวเบาะได้ดีแล้วนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องของ hygiene ด้วยนะ สุขลักษณะนะคะ ก็หลังจากเห็นความแตกต่างเยอะขนาดนี้แล้วนะ อันนี้ทำให้ดูนะตลอดตัวเบาะชิ้นนี้เลยนะ ที่เป็นเบาะส่วนที่นั่งทับอยู่นะคะ ก็ไล่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆทำเบาะหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะในการไล่ทำเพราะบางทีเนี่ยคราบสกปรกมันจะอยู่ตามซอกตามอะไรด้วยก็ต้องไล่เก็บให้เรียบร้อยนะคะทำทั้งคันก็ตกราวอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะสำหรับการทำงานหนึ่งคนนะคะ ก็ไล่ทำแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จะเห็นว่าเนี่ยเบาะดำเลอะมากนะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาแตกต่างชัดเจนแบบนี้นะคะก็ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ อยากให้ตีทำคลิปดีๆในการดูแลรถแบบไหนนะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เราพบกันค่ะ